โหพูดไป ว่าจะ
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน แล้วมีเด็กอ่อนด้วยนี่ นี่อยู่อีกคนเลยโยม
อ่ะน้องใส่แมสหน่อยแล้ว
อยู่อยู่อีกคนเนี่ย
อยู่สองค่ะ
สองคนเหรอ อ๋อ เออ เอามา นั่นนี่นี่นี่ โอ้ร้องร้อง
พระอาจารย์มาจากวัดป่าทุ่งทองอ่ะที่ทุ่งสองอ่ะสองตาค่ะ ท่านมาแจกน้ำให้
เออนี่โยมอยู่นี่เหรอ เหรอ
มันกัดพี่นะ
กระเทอะ
มันกัดพี่เลย
อย่ากัดนะ
วางไว้
อันนี้ข้าวต้มมัดกินนะ
เอ๊ะเสื้อผ้าเด็กด้วยนะ
เลย
เออใช่มีเสื้อผ้าเด็กด้วย
ใครแตกใบมีก็ให้แตกเดี๋ยวทำกินเลยนะ
เออแตกเลยเหรอ กระแทกไหนอะ
พอดีเมื่อกี้ถุงนั้นมันโดนเลย
เหรอ
ถุงส้มขยับถุงเพิ่มมันเครื่อง
เอา เครื่องครัว เออที่รองเท้าเนี่ยลูกใส่ใส่เบอร์อะไรเนี่ย
ใส่ได้ค่ะ
ฮะใส่ได้ใช่ไหม
อาจารย์ถาม
ใส่เบอร์อะไรเหรอ ใส่ได้ไหมเนี่ย
ห้าสามห้า
สามเจ็ดเลยเหรอลูก
ฮะแต่
เอาสามเจ็ดก่อน
เออ
ยาว
สามเจ็ด เท้าอ่ะ
อืม เสื้อผ้าเด็กอ่อนมีไหม
เด็กอ่อน
เสื้อผ้าเด็กอ่อนเรามีไหม
มีแต่มีแต่หญิงเล็กกับ
ฮะ
มีแต่เด็กเล็ก
เด็กเล็กเหรอ
ครับหญิงเล็กวันนั้นเมื่อเช้าผมวางหยิบ เด็กอ่อนไม่มี
เหรอ อืม
ใส่สามเจ็ดเลยเหรอ นี่จ้ะ
เออสามเจ็ด นี่เสื้อผ้านี่เสื้อผ้ามากี่ถุงเนี่ย เสื้อผ้าคนโตไม่มีเหรอ แล้วคนโตอ่ะเอาไว้ไว้ทำไมอ่ะเสื้อผ้าเก็บไว้ทำไมเหรอ เออ ครบไหม
ผมที่บอกว่าให้ยัง
นี่ไงผ้าห่ม ผ้านวมผ้าห่ม ปลาป๋องไข่เครื่องครัวครบ ครบแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเสื้อผ้ามาให้คนโตหน่อย ที่ว่าชุดที่แรกที่นอนเด็กอ่อนแล้วก็มีนี่นา
นี่
เสื้อผ้าเด็กอ่อนอ่ะ
แจกหมดนะ
เหรอ เออนี่เสื้อผ้าคนโตเนาะ
ที่ลุงหว่าง
อืม โอเค เอ่อตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตา เส้นนี้ไปออกไหน
เส้นนี้สามารถออกซอยสุขสันต์ได้
ฮะ
เส้นนี้สามารถอ้อมไปเส้นฝั่งโน้นได้
อ๋ออ๋อตอนนั้นไปเข้ามาแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
ไปนี่ก็สุดซอยก็ไม่มีทางไปแล้วนอกจากไปซอย
อืมเดี๋ยวนี้ออกนี่ โอเค อ่ะ เหลืออะไรอีก โอ้ตุ๊กตาชอบตุ๊กตาป่ะชอบตุ๊กตาไหม ไม่ไม่ชอบเล่นตุ๊กตาเหรอ กี่เดือนแล้วเนี่ย
ได้เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้วเหรออืม
แจกตังค์ให้น้องด้วยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเหรอ ฮะ โอเค อ่ะเอาของมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของยังชีพ ครับผมอ่ะมีความสุขนะครับ ครับ อ่าอ่ะถ่ายรูปได้นะโยม ทำไมเหรอโยมจิต ทำอะไรเหรอ
มันโล่ง
โอ้ทิ้งไป ไป นี่เรากันไปกันต่อ ครับไปกันต่อเลย ครับ วันนี้อาจจะหมดเร็วหน่อยเพราะว่าหลายหลัง ตอนนี้อยู่ ชายทุ่งทุ่งมัตย่อครับตอนนี้ชายทุ่งมัตย่อ อ่ะไปกันต่อครับ ไลฟ์ไปเลยก็ได้ครับโยมข้างหน้านี้รู้สึกจะมีนะ
อ่ะโอเค
ไลฟ์ไปเลยครับ
ค่ะ
เออ <coughs> เออนี่ จะรอไปเรื่อยๆโอเค ทางนู้นเลย ทางนู้นเลย <coughs> นกคุ้ม นี่นี่นี่เราไล่มาเรื่อยๆเราไล่มาเรื่อยๆนี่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 บ้านใครเหรอ นี่ไม่เคยมาเหมือนกันนะ เอาไปหน่อยไปหน่อย เออนี่จอดเลยจอดเลยเลยจอดจอดเลยเลยหน่อยโอเคพ่อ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  อ่ะลงเลยครับ อ่านี่เลย ลงเลย อ่า วันนี้เรา มาแจกของ เรามาแจกของเลย อ่า อยู่กี่คนครับโยม
ไป
ห้าคนหกคนคนเล็กตัวเล็กๆสองคน
หก อ๋อตัวเล็กๆเหรอ
จ้ะ
อ่าเด็กมีอยู่สองคน
สวัสดีค่ะพระอาจารย์มาจากวัดป่า
เอาผักมาสอง
ของป่ามาแจกของให้ค่ะ อยู่กี่คนคะ
เดี๋ยวหกคนจ้ะเด็กๆสองคนโตใส่คน
หก เด็กสองคน
อ่ะวางไว้เลยวางไว้อยู่ตรงนั้นล่ะ เสื้อผ้าคนโตด้วย <coughs> ชอบเลยคว้าเลย
เข้าทางเลย
อืม
เออชอบเลย
ไปเลย
มันดังยังไงนะ
เครื่องมันแรง
ดังเครื่อง
อ่า
เครื่องมันดังยังไง
แรงอ่ะ
เครื่องแรงมากเลยอะสตาร์ทไปเลยอะ
แกะเลย
จะได้เลย
เล่นได้เลยเล่นได้
แกะเลยลูก
เนี่ยโดนไม่ตัวมันจะเห็น
เลยลูกเล่นได้เลยอ๋อนิ้วเจ็บเออ
อ๋ออ๋อนิ้วเจ็บ
มีเด็กสองคน เด็กเล็ก
อ๋ออยู่
วางให้เขาเลย ตุ๊กตา
ตุ๊กตาไปเล่นลูก
นี่ผัก
ลังเล
มีอะไรอีก
จับไปก่อน
ครบไหม เสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าเด็กเนี่ยแล้วก็คนโตด้วย
ข้าว แล้วทำเสร็จ
เอานะเสื้อผ้าคนโตให้เขา เอาเสื้อผ้าคนโตมา
ใส่ไว้ลูกเดี๋ยวไม่สบายนะ
อืม เออนั่นตาแป๋วเลย
อ้าวแถมนมด้วย แถมนม
นมนมมาเพิ่มอีก
อ่ะ
เอาเอามาเพิ่มอีกนี่นมนมนมโรงเรียน
เอานมมาเพิ่มอีก ตอยตอย เอานมนม
เอานมมาอีกเด็กน่าจะ ทานดี นี่ของครบ อ่า เป็นของยังชีพนะโยมเนาะของยังชีพเอามาให้ตอนช่วงโควิด นะครับยังชีพไว้ จะได้ประหยัดได้ด้วย ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนออกออกไปไหนไม่ได้เนาะ
จ้าไม่ได้ไปไหนแล้ว
ใช่ ช่วงโควิดมันแรงด้วย
จ้า
นะครับรักษาตัวให้ดีนะ
จ้า
อ่ะไปแล้วนะครับ
จ้า
ครับผมจำเริญพรครับจะได้ประหยัดไปอีกหลายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงโควิดผักมันแพงนะนี่โยมไม่ได้ประหยัดไปได้อีกนะครับ
จ้า
อ่ะโชคดีนะครับ
จ้า
ครับผม เอ้นี่
อ๋อจะเล่นของเล่น
<laughs> อ้าวคราวนี้เราก็ ไปครับ ไปกันต่อ ครับดูที่ว่าบ้านหลังไหนนะครับ อ่าเราก็จะ หยุดไลฟ์นะครับ เพราะตอนนี้ก็หมดตรงนี้บ้านหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลองไปข้างในต่อนะครับ อ่ะไปครับไปกันต่อเลย